นะครับ กิจการลำดับที่1 ถึง 6ท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้ก็เป็นวันรับสมัครเป็นประกาศเป็นการรับสมัครของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลทุกเทศบาลนะคะในจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเราจะมีการ เลือกตั้งของเทศบาล ตำบลเทศบาลเมืองรวมทั้งหมด 25 แห่งนะคะ ในระหว่างนี้ก็คือจะมีการประกาศรับสมัครก็คือตั้งแต่ วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 นะคะก็เชิญชวนผู้ที่สนใจที่จะมาเข้าสู่เส้นทางการเมืองก็คือท่านก็จะต้องอาสามาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองหรือเทศบาลตำบลเนี่ย ท่านก็ต้องเตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามให้เรียบร้อยนะคะเอกสารหลักฐานต้องเตรียมมาเรียบร้อยนะคะไม่เช่นสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนรูปถ่ายนะคะค่าสมัครนะคะก็เอกสารอย่างอื่นที่ได้ ประกาศไปแล้วตามที่ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลได้ประกาศแล้วท่านก็สามารถมายื่นนะคะตั้งแต่วันที่8ถึง12รวม5วันนะคะยังมีโอกาสในส่วนวันแรกนะคะการรับสมัครตอนนี้ก็อยู่ที่การรับสมัครของเทศบาล เมืองนะคะก็จะมีการเทศบาลเมืองเนี่ยจะมีอยู่3เขตนะคะเขต1เขต2เขต3แต่ในส่วนของนายกเทศมนตรีจะลงทั้งเขตเลยก็ถือว่าเป็น1เขตนะคะก็คือลงได้สามารถเป็นตัวแทนได้แค่คนเดียวแต่ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยจะมี สมาชิกสภาแต่ละเขตเขตละ6คนนะคะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็สามารถไปเลือกได้ไม่เกิน6หมายเลขนะคะตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของการรับสมัคร ในส่วนของเทศบาลเมืองเนี่ย คนที่มา ลงทะเบียนก่อน8 นาฬิกาก็จะต้องเข้าสู่ขบวนการ จับฉลากหรือข้อกฎหมายได้เขียนไว้ว่า ถ้าตกลงกันได้ก็จะสามารถเรียงลำดับการยื่นสมัครได้เลยแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องจับฉลากเรียงตามลำดับที่ตามเท่าที่จำนวนมาแสดงตัวในการลงทะเบียนหลังจากที่บุคคลที่ได้ดำเนินการ จับฉลากหรือได้ตกลงกันแล้วนะคะยื่นใบสมัคร ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกนะคะหรือไม่ก็สมาชิกเนี่ยก็หลังจากนั้นก็ท่านอื่นก็สามารถยื่นใบสมัครต่อลำดับได้เลยนะคะก็ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีความพร้อมนะคะในเรื่องของการกำกับดูแลเพื่อที่จะให้การเลือกตั้ง นับจากนี้ไปเพราะเราได้กำหนดวันเลือกตั้งไว้แล้วเป็นวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 นะคะเราก็จะมีระยะเวลาในการเตรียมการนะคะหลังจากนี้ หลังจากที่การปิดรับสมัครแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลทุกเทศบาลที่จะตรวจสอบคุณสมบัติให้แล้วเสร็จภายใน7วันนะคะหลังจากที่ตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จถ้ามีท่านไหนมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามท่านผู้อำนวยการก็จะประกาศรายชื่อเป็นผู้สมัครก็จะสามารถหาเสียงนะคะได้ ตามกฎหมายได้เลยนะคะแต่ท่านไหนที่ประกาศไม่รับสมัครนี่ก็แสดงว่าท่านขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามก็เข้าสู่ขบวนการ ในเรื่องของการถอนชื่อหรือ ถ้าในกรณีที่ไม่มีประกาศรายชื่อเนี่ยผอ.ประจำเทศบาลนี้ก็จะแจ้งให้ทราบว่าท่านขาดคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามข้อไหนนะคะอันนี้ก็อยากจะนำเรียนในส่วนของผู้สมัครนะคะ แต่ในส่วนในเรื่องของขบวนการที่จะดำเนินการต่อไปนับจากนี้นะคะเราก็จะมีการเตรียมนะคะในส่วนเรื่องของ บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งวัสดุอุปกรณ์นะคะแล้วก็ กรรมการประจำหน่วยนะคะแล้วก็จะมีการอบรมกรรมการประจำหน่วยแล้วก็เพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกในวันเลือกตั้งวันที่ 28 นี้ค่ะอันนี้ในส่วนของการดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเราก็จะมีการประสานไปที่เทศบาลตำบลเทศบาลเมืองทั้ง 25 แห่งนะคะตามงวดระยะเวลาเพื่อที่จะให้การดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนะคะค่ะ